รัฐมนตรีสุภมาศชู บี พี Map บุรีรัมย์ Poverty Map Big Data ชี้เป้าครัวเรือนยากจนแบบแม่นยำจังหวัดบุรีรัมย์โชว์ความสำเร็จในการช่วยเหลือคนจนแบบมุ่งเป้าทั้งด้านอาชีพที่อยู่อาศัยและการศึกษา นางสาวสุภมาศอิสระภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ติดตามผลการขับเคลื่อนแผนงานนวัตกรรมการยกระดับแพลตฟอร์มขจัดความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำที่จังหวัดบุรีรัมย์ภายใต้มหกรรมสานพลังแก้จนด้วยคนบุรีรัมย์พร้อมส่งมอบระบบข้อมูล บี พี Map และเยี่ยมชมผลงานนิทรรศการขับเคลื่อนงานวิจัยพัฒนาโมเดลแก้จนและเศรษฐกิจฐานรากโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ร่วมกับหน่วยงาน บพท.เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตครัวเรือนยากจนสร้างโอกาสทางสังคมด้วยองค์ความรู้งานวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เหมาะสมของมหาวิทยาลัยพร้อมกันนี้ได้พาคณะลงพื้นที่บ้านนาเกียรตินิยมหมู่ที่ สิบเจ็ด ตำบลสแกโพรง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อดูพื้นที่ดำเนินงานโครงการแก้จนคนบุรีรัมย์แบบพุ่งเป้าแก้จนด้วยงานวิจัยและนวัตกรรมและองค์ความรู้จากสถาบันการศึกษามาเป็นกลไกหลักขับเคลื่อนการดำเนินงานจนเกิดโมเดลพุ่มพวงแก้จนนำสินค้าเกษตรที่จำเป็นอาทิพริกหอมกระเทียมข่าตะไคร้พืชผักต่างๆไปจำหน่ายสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทต่อเดือน นอกจากนี้ยังมีศูนย์กระจายสินค้าชุมชนเกษตรแปลงรวมที่มีพืชผักหมุนเวียนตลอดทั้งปี ในโอกาสนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้มอบถุงบำรุงชีพ หนึ่งร้อย ถุงพร้อมเครื่องสับและตีป่นเครื่องอบดินสารชีวพันธุ์ป้องกันศัตรูพืชและกระชังบกแก่วิสาหกิจชุมชนและเกษตรกรบริการตรวจสุขภาพของหน่วยแพทย์โรงพยาบาลสุทธาเวชคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามมอบแว่นสายตาให้กับผู้สูงอายุและการให้บริการของกระทรวงแรงงาน
ได้มีการสร้างนักวิจัย ลงไปในพื้นที่ แล้วก็นำสิ่งที่พื้นที่ที่ประชาชนต้องการเนี่ยนำกลับมานะคะ อย่างที่นี่เนี่ยเราก็มีเรื่องของการ ใช้พื้นที่แปลงรวมเพื่อที่จะผลิตผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร จนเหลือจำหน่ายเนี่ยเราก็ทำรถพุ่มพวงนะคะเพื่อที่จะ ออกไป จำหน่ายยังชุมชนต่างๆนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรายได้ที่เป็นโมเดลที่เราทำเพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะเพิ่มรายได้ของครัวเรือนต่างๆ ซึ่งก็ถือว่าตัวเลขก็ประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจนะคะ